เรียกว่ามีโมเมนต์น่ารักน่ารักให้แฟนคลับแอบจิ้นแอบเชียร์ให้คบกันจริงๆจังๆสักทีนะคะสำหรับคู่ของนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมชนก กับหนุ่มนายณภัทรแต่ทั้งคู่ก็ยังยืนยันคำเดิมว่าเป็นได้แค่เพื่อนกันเท่านั้น ล่าสุดหนุ่มนายและก็สาวใบเฟิร์นก็ตอกย้ำขาจิ้นกับภาพคู่สุดน่ารักจากทริปที่บินลัดฟ้าไปชมแฟชั่นวีคที่มิลานแฟชั่นวีคประเทศอิตาลี หลังจากตารางงานของทั้งคู่เสร็จนะคะนายณภัทรและก็ใบเฟิร์นพร้อมด้วยแม่หมูพิมพกาและก็ผู้จัดการ ก็ได้ไปเดินเที่ยวเล่นด้วยกันอย่างสนุกสนาน ก่อนจะได้เห็นภาพน่ารักน่ารักของหนุ่มนายณภัทรและก็สาวใบเฟิร์นนะคะ บอกเลยว่าภาพของทั้งคู่นั้นออกจะเป็นแนว feel แฟนมากกว่านะคะ